ส่วนตอนนี้ค่ะไปต่อกันที่คุณแม่ใจแกร่งพลอยพลอยพรรณกันบ้างนะคะ หลังจากที่พักงานมานานตอนนี้ก็เตรียมกลับไปเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนเดิมแล้วค่ะ ในขณะที่เรื่องราวคาราคาซังกับคุณสามีปากกว้างปีเตอร์คอปนี่ยังไม่เคลียร์เลยค่ะ
หลังจากเคยให้ข่าวว่าสามีตัวดีปีเตอร์คอปเดเรนดอลจะส่งผู้ใหญ่มาเป็นตัวแทน เคลียร์ปัญหาครอบครัว ล่าสุดคุณแม่ลูกสองพลอยพลอยพรรณก็เผยว่า ยังไร้วี่แววการติดต่อใดๆค่ะ ส่วนตัวเธอพร้อมเคลียร์เสมอ แต่ก็ไม่อยากให้ใครมองอย่างสมเพชว่าตั้งหน้าตั้งตารอค่ะ
อย่างหนึ่งนะคะสื่อขา คือคนอ่านเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีเวลาอ่านไม่เยอะอาจจะอ่านแค่พาดหัวข่าวอย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าครวญคำว่ารอคำว่าวอนคำว่าขอคำว่าอะไรพวกนี้นะคะเป็นคำที่เป็นการแบบขอทั้งหลายเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ในสารระบบพลอยแล้วทำอะไรก็ต้องจะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรยังไงเนี่ยก็ต้อง ระวังว่าคนอื่นเขาจะมองยังไงด้วยนิดนึงซึ่งอันเนี้ยคือก็ต้องรับไว้คิดเยอะหน่อยเพราะบางทีแบบคือเหมือนอะไรที่มันอยู่ในใจเราเนอะเราก็กดดันนิดนึงเราก็อยากจะระบายออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือก็ตอนนี้ก็เข้าใจแล้ว
และในเดือนมีนาคมปีหน้าสาวพลอยก็จะกลับไปทำหน้าที่แอร์โฮสเตสอีกครั้งหลังจากลาคลอดมาเกือบ 2 ปีค่ะ
พอพี่คลอด9เดือนพี่หยุดอีก9เดือนแล้วเผอิญพี่ท้องต่อตอนพี่ลูก6เดือนพี่ก็หยุดท้องไปอีก9เดือนแล้วก็หยุดเลี้ยงลูกไปอีก9เดือนก็เลือกเครื่องบินที่มันสะดวกกับการได้อยู่กับลูกมากที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะไม่ได้เจอหน้าลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคงไม่มีปัญหาบริษัทคะอย่าเพิ่งไล่หนูออกนะคะหนูจะกลับไปบินแน่นอนค่ะ
ออนขนาดนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่สายการบินจะยังเก็บตำแหน่งนางฟ้าไว้ให้เธอทำควบคู่ไปกับขายขนมเค้กที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศส ขายผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กและอาหารตามสั่ง หาเงินเลี้ยงลูกๆด้วยลำแข้งค่ะ